สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาปะกันแฮมแล้วนะคะมาเจอกับอ้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสตอแหลกันค่ะมาตอแหลกัน <laughs> นี่ค่ะสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ค่ะ มากินด้วยกัน หอมมากเนี่ยนั่งอย่างเงี้ยหอม หอมค่ะหอมหอมหอมสตอมาก เปรี้ยวปากเปรี้ยวปาก ลูกโตโต ลูกเบิ่มเทิมเลย นี่ค่ะ มาค่ะ ช่ำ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 นะคะ ชิมดู ไม่รู้ว่ามันหวานหรือเปล่าอ้อยซื้อมา3แพ็ค ซื้อมา3แพ็ค ซื้อมาให้ท่านผู้ชมโดยเฉพาะ <laughs> มากินด้วยกันค่ะกินหลายๆคนนะ <laughs> โอ้มันหอมมากน่ากินค่ะน่ากิน ชอบค่ะชอบสตอชอบมากสตรอเบอรี่ <laughs> ไม่ใช่ตอแหลนะคะสตรอเบอรี่ค่ะ มันยังไม่ถึงหน้าร้อนนะคะจริงๆแล้วหน้าร้อนที่เราไปเก็บมันจะหวานมันจะฉ่ำมากหวานยิ่งแดดร้อนยิ่งหวานแต่อันนี้มันเป็น แพ็คอยู่ในร้านก็ลองซื้อมาชิมดูว่ามันจะอร่อยไหม โอเคลองชิมกันค่ะชิมเบิงชิมเบิง อันนี้ลูกเล็ก ใช้ได้ค่ะ อร่อย ลองชิมลูกใหญ่ดู หวานตาหลิวค่ะ <laughs> สตอหน้านี้มันไม่หวานเหมือนหน้าร้อนนะคะ มันไม่หวานเราทำไงนี่ค่ะ นี่ค่ะ มันไม่หวานทำยังไงก็ น้ำผึ้งสิคะ <laughs> ก็น้ำผึ้งสิคะ จิ้มน้ำผึ้งค่ะ มันจะไปพ้นอะไร เยอะแยะ กินน้ำผึ้งก็อร่อย จริงๆแล้วกินกับช็อกโกแลตก็ได้นะคะ ช็อกโกแลตละลาย ร้อนๆอ่ะ แล้วก็จุ่มลงไป ตามจริงแล้วอ้อยชอบทำ หั่นเสร็จแล้วก็เอาเกลือ ทิ้งไว้5 นาทีแล้วก็เอา น้ำผึ้งตามอร่อยค่ะ กินอย่างนี้ก็อร่อยค่ะ สีเข้มๆนี่หวานกว่า สีจางๆเงี้ยจะเปรี้ยวเนี่ยสีขาวๆเงี้ย อร่อย วันนี้กินวิตามิน เยอะๆสตรอเบอรี่ที่เนี่ย สำหรับคนเป็นเบาหวานจะดีมากเพราะมันไม่ได้หวานมากมันพอดีเลย เห็นคนที่เขาเป็นเบาหวานเลือกกินผลไม้ที่ไม่หวานไม่หวานนั่นน่ะอันเนี้ย ฉ่ำ ซื้อมาเมื่อกี้กินเลยค่ะ สามีชวนไปซื้อกับข้าว บอกว่าไม่รู้จะเอาอะไร หันไปหันมาเห็นสตรอเบอรี่เลยหยิบไปเลย อันนี้หวาน ลูกใหญ่ดู โอ้โห เต็มปากเต็มคำ ลูกเล็กนี้ก็หวานนะคะ มันหอมมากเลยอ่ะ ลูกใหญ่เนาะ ลูกเริ่มเทิมเลยเนี่ย เมื่อปีที่แล้วที่ตอนหน้าร้อนที่อ้อยพาไปเก็บอะ เดี๋ยวปีนี้ไปอีกค่ะถ้ามันร้อน จริงๆเราอยากจะไปเก็บ อะไรนะหน่อไม้ฝรั่งอะ ไปขุดหน่อไม้ฝรั่งอะอยากไป เมื่อวาน รู้สึกว่ามีลูกค้าคนหนึ่งเขามา นวดนะคะแล้วทีนี้อ้อยก็ถามเขาเพราะเขาบ้านเขาอยู่แถวไปทางทุ่งนา แล้วแกก็ถามอ้อยเรื่องหน่อไม้ฝรั่ง อ้อยก็เลยบอกว่า ฉันชอบกินแล้วฉันก็อยากจะไปขุดด้วยแต่ไม่รู้ว่าจะไปติดต่อที่ไหนแกบอกว่าเธออยากไปเหรอเดี๋ยวฉันไปถามให้ เดี๋ยวแกมาถ้าเกิดว่าแกมาให้แกมาบอกอ้อย จะให้แกพาไป อ้อยบอกว่าอ้อยอยากทำวิดีโอ อยากถ่ายวิดีโอ แกก็เลยบอกเดี๋ยวฉันจัดการให้แต่เรื่องไปขุดแต่ไม่รู้แต่แกจะเอาหน่อไม้ฝรั่งมาฝากไว้ โอ้ย กินไปกินมาก็จะอิ่มแล้วนะเนี่ย ไปกินข้าวเสร็จแล้วก็อยากกินอาหารว่างอะค่ะก็เลย <laughs> มาจัดกินอันนี้ <laughs> เอาชิม กับน้ำผึ้ง แซ่บแซ่บแซ่บ ลูกนี้เปรี้ยว หาลูก แดงๆลูกแดงๆเหมือนกันหมดแล้วแหละ นี่ค่ะจิ้มน้ำผึ้ง ล้างเสร็จแล้วก็หั่นแล้วก็ ใส่กับโยเกิร์ต เอาโยเกิร์ต ผสม ใส่น้ำผึ้งหน่อยนึง อร่อย แต่นี่อ้อยกินข้าวเสร็จแล้วนะ ก็อยากมากิน นิดๆหน่อยๆให้มันอิ่ม มาอีกลูกนึง น่ากินไหมเพื่อนๆ โอ้ วันนี้วันเสาร์ อ้อยเลิกงาน เสร็จ นวดเสร็จทุ่มหนึ่ง ก็เลย นึกว่า สามีไปซื้อกับข้าวแล้วแกบอกยังไม่ได้ไปโอเคเดี๋ยวฉันไป ด้วย แกก็เลยรอ เพราะว่าตอนนี้เขาไม่มีล็อกดาวน์แล้วเขาก็เปิดนานได้ถึง4 ทุ่มนะคะไปซื้อของได้ บางร้านก็ถึง2 ทุ่มแค่นั้นเขาก็ปิดแต่ร้านนี้มันมี4 ทุ่มร้านเรอัล อ้อยก็เลยไปเอามา3 แพ็ค แกะหมดเลย สามีบอกโอ้โหเธอกินหมดแล้วนะ <laughs> บอกถ้ากินไม่หมดเดี๋ยวเธอต้องกินด้วย วันนี้แกไม่กินแล้ว แกบอกอิ่มเพราะว่าเราซื้อไก่ อ้อยซื้อไก่ย่างมาตัวหนึ่งไก่ย่างเหมือนบ้านเราไก่ย่าง5 ดาวอย่างนั้นนะคะ เพราะวันนี้เราไม่ได้ทำกับข้าว ก็เลยไปซื้อไก่ย่างตัวหนึ่งคนละครึ่งนะคะ แล้วก็เฟรนช์ฟรายคนละถุง ก็กินไก่ย่างวันนี้ค่ะพอกินเสร็จอ้อยก็จัดแจงทำกินผลไม้ ก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะอ้อยถ้ากินอาหารเสร็จแล้วก็อยากกินผลไม้ส่วนสามีก็ชอบกินของหวานแบบพวกช็อกโกแลตพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆอิ่มแล้ว ไม่มีอะไรจะคุยเนาะ ขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ ทีแรกอ้อยว่าจะไปฉีดวัคซีน รอก่อนค่ะเพราะว่า กลัวครึ่งหนึ่งกลัวครึ่งหนึ่งก็อยากจะ ฉีด กล้าๆกลัวๆดูก่อนรออีกแป๊บหนึ่งรออีกแป๊บหนึ่งไม่กล้าเท่าไหร่ดูไปก่อนแต่ลูกสาวอ้อยมันไปฉีดแล้วค่ะ ไม่บอกไม่กล่าวเลยฉีดเสร็จแล้วมาบอก ฉันฉีดไปแล้วนะเข็มหนึ่งอีกเข็มหนึ่งก็อีก4 อาทิตย์ ไอ้บอกทำไมเธอรวดเร็วจังเลยแล้วเธอไม่ไต่ตองดูก่อน แม่ ยังไงก็ต้องฉีดฉันอยากจะ เขาเรียกอะไร เป็นอิสระ เขาคิดว่าถ้าเขาฉีดแล้วเขาเป็นอิสระนะคะ ไม่เข้าใจค่ะ อิสระตรงไหนอ่ะ อันนี้สำหรับคนไปฉีดนี่คือการสมัครใจฉีดเอง เขาไม่ได้บังคับ แต่ฉันอยากเป็นอิสระ มันก็จริงค่ะ มีอยู่อย่างหนึ่งเวลาเราไปนั่นไปนี่ เขาจะมีป้ายบอกว่านอกจากคนฉีดวัคซีนเท่านั้น หรือไม่ก็คนที่ต้อง ไปตรวจโควิด มีใบมาไม่เกิน 24 ชั่วโมงแค่นั้นที่เข้าไปได้ ถ้าคนไม่ได้ฉีดวัคซีนก็เข้าไม่ได้ หรือไม่ก็ไม่ได้ตรวจมา ถ้ามันเกิน 24 ชั่วโมงเขาก็ไม่เอานะคะ ไอ้ใบตรวจนั่นน่ะ ต้องไม่ให้เกิน 24 ชั่วโมง ถึงจะใช้ได้ เห็นแล้วก็ ยุ่งยากเหมือนกันนะที่เนี่ย ไม่ว่าที่เนี่ยทั้งโลกนะคะ ต้องเช็คโควิด ต้อง ฉีดวัคซีน ถ้าเกิด อะไรสายพันธุ์ใหม่มาแล้วเขามีวัคซีนใหม่ขึ้นมาอีกล่ะ เราก็ต้องฉีดอันใหม่อีกเหรอ ไม่เอาอะค่ะ มีหลายฉีด มีแต่ไอเชื้อที่เขาฉีดเข้าไปในร่างกายเราเนี่ยแล้วมันเป็นเชื้อของไอโควิดนะคะ เขาฉีดเชื้อโควิดเข้าไปในร่างกายเราให้มันเป็น ภูมิคุ้มกันในร่างกายเราให้สมดุลข้างในอะค่ะ แต่ทำไมเราต้องฉีดไอเชื้อโรคนี้เข้าไปด้วย ลูกค้าอ้อยนะคะ มีอยู่คนนึงเขาฉีดปุ๊บแล้วเขาเป็นโควิดเลยนะคะ เพราะมันเป็นเชื้อโควิดไงคะเขาเป็นโควิดแล้วเขาก็ มันมีเชื้อ แรงแล้วเขาก็เป็นไข้หนาวสั่นเป็นโควิดขึ้นมาเลย เพราะว่าเชื้อนั้นมันไปกระตุ้น ทั้งๆที่เขาไม่ได้เป็นเขาบอก อ้อยก็คิดแล้วคิดอีกยังกลัวๆอยู่เนี่ย ไม่กล้าฉีดเท่าไหร่กลัว รอไปอีกนิดนึงยังไงอ้อยก็แพ้ ยาแอสไพรินนะคะ อ้อยไม่รู้จะฉีดได้เปล่าต้องคุยกับหมอก่อน โอเคค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ใครจะฉีดวัคซีนให้ตัดสินใจให้ดีๆก่อนนะคะ อ้อยก็กลัว แต่อ้อยก็อยากจะฉีดอยากจะให้มันจบๆอย่างเงี้ยคิดอย่างเงี้ยบางทีนะคะ บางทีก็อยากจะฉีดให้มันจบๆ แต่บางทีก็กลัว ไม่รู้จะเอาอันไหนดี รอไปอีกนิดนึง รอไปถึง หน้าร้อนหรือไม่ก็ ใกล้ๆเดือนกันยาตุลาดูว่ายังไง แล้วค่อยว่ากันใหม่ โอเคค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม หวานฉ่ำมาก ไปลองกินกันดู